เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ ย้ายฐานที่มั่นแล้ว ย้ายการสำรวจแล้ว เกาะโซนฝั่งนี้เรา เคลียร์หมดแล้วไอ้จุดเขียวๆว่าจุดม่วงๆนี่ผมเคลียร์หมดแล้ว เราจะข้ามไปเคลียร์จุดสีเขียวเกาะฝั่งนู้นแล้ว เนี่ยจุดแรกที่เราจะไปก็คือ จุดสีเขียวด้านบนใน GPS นะฮะ มันอยู่แถวสนามกอล์ฟอ่ะ ผมจะไปสำรวจตรงนั้นนะ ไปสำรวจกันเลย ล่อนไปเลยฮะ ไปทางนี้ เดี๋ยวต้องหาจุด สร้างฐานสร้างบ้านใหม่ด้วยฮะ ต้องสร้างบ้านฝั่งนู้นไว้ด้วย จะได้ไม่ต้องเดินทางข้ามมา ฝั่งนี้อีกฮะ นานๆค่อยกลับมาทีแล้วกัน ถึงสนามกอล์ฟแล้ว เดี๋ยวต้องหาจุดสร้างบ้านนะ ผมว่าผมจะสร้างบ้านแถวสนามกอล์ฟหนึ่งหลังนะ เดี๋ยวหาที่ก่อน หาที่ก่อน สร้างบ้านแถวสนามกอล์ฟ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้เป็นหน้าผา เดี๋ยวขอวนดูก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอใช้เวลาสังเกตก่อน ตรงนี้มีลำน้ำด้วยมีแม่น้ำด้วย แถวนี้ก็น่าสนใจนะ แถวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเว้ย ปึ๊บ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  แต่ถ้าสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แล้วเราจะลงไปสนามกอล์ฟยังไงวะ จอดก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้สั่งให้เควินเคลียร์พื้นที่อยู่อะ อันนี้ผมสร้างแบบง่ายๆเลย กั้นกำแพงอย่างเดียวพอ เนี่ยกั้นกำแพงแล้วกางเต็นท์เอาอะ เอาแบบง่ายๆ เยี่ยม Take a break ไปก็ได้ เควิน ไม่ได้ใช้งานเควินนานเลยวะ เนี่ยผมเจอจุด น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งอะที่เหมาะกับการสร้างบ้าน เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าผาตรงเนี้ย เป็นหน้าผาที่แบบเดินทางง่ายอะ แล้วด้านข้างก็มีเนี่ยมีน้ำไหลอยู่ด้านข้าง แล้วไม่มีคนป่าด้วยนะ ไม่เจอคนป่าอะไรตรงเนี้ย แล้วเควินกับเวอร์จิเนียก็เดินมาได้ด้วย รั้วเสร็จแล้วเนี่ย สร้างแบบง่ายๆเลย ล้อมรั้วปิดไว้เลยตรงนี้ซ้ายกับขวาเป็นเหว เนี่ยซ้ายขวาเป็นเหวแล้วล้อมรั้วปิดไว้ตรงนี้เลย ฝั่งนี้ก็เป็นเหว ป้องกันด้านเดียว จุดสีเขียวๆอ๋อจุดสีเขียวๆมาอยู่ข้างหน้านี่เลยนี่หว่า จุดสีเขียวๆอยู่ข้างหน้าเราเลยอะตรงไหนวะ โอเคพร้อมแล้ว วันนี้วันที่วันนี้วันที่99แล้ว พรุ่งนี้วันที่100แล้วนี่หว่า รีบไปสำรวจดีกว่าเผื่อวันที่100แล้วเดี๋ยวจะเกิดเหตุ อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันหรือเปล่า โอเคมุ่งหน้าสู่จุดสีเขียว ที่สนามกอล์ฟ หลุมตันไปแล้วฮะ ไปใกล้ถึงแล้ว เอ๊ะอะไรวะนะ ชี้คนป่าวะไปดีกว่า ทรายบังเกอร์ คนป่ามาเต็มเลยไว้ไปดีกว่า อย่าบอกนะว่าต้องขุดอ่ะ เพราะดูทรงแล้วต้องขุดแน่เลยวะ มันไม่มีสถานที่อะไรเลย เอ๊ะแล้วถ้าเรา ทำบ้านบนก้อนหินเนี่ย จะปลอดภัยไหมวะ โอเคไปขุดก่อนนะ ขุดขุดขุดมีอะไรตรงนี้ โอเคเจอฝา โอเคได้สักที Maintenance 4อ๋อก็เป็นห้อง Maintenance ไม่น่าลึกฮะ พวกห้อง Maintenance มันจะเป็นห้องแบบ ห้องสั้นๆน่ะ เหมือนเป็นห้องที่ให้เราลงไปเก็บของ เป็นห้องที่ให้เราลงมาเก็บของ โอเคเหมือนเดิมนะ เอ๊ะแต่ห้องนี้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ถังสี เอ้ย ลูกโม่ว่ะลูกโม่อยู่ตรงนี้ห้อง maintenance C มองไม่เห็นเลยมืด โอเคเดี๋ยวไปดูข้างบนแล้วกันนะ ไปดูข้างบนแล้วกัน ไม่มีอะไรเลยวะ กล่องใบแรกที่เจอ เป็น TD Resin อะ ที่ดีเรซิน หมดละ ไม่มีเครื่องปริ้นให้ด้วย ไม่มีเครื่องปริ้นที่ดีให้ด้วย ใจร้ายว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูปืนลูกโม่นะ ปืนลูกโม่อยู่สนามกอล์ฟนี่เอง ดูปืนกันนะลูกโม่ อยู่ในกล่องเหรอ ไม่เจอ REVOLVER Pistol ใช้กระสุนอะไรวะ มันใช้กระสุนอะไรวะ9 มม.เหมือนกันเหรอ28เดี๋ยวต้องลองยิงดูแล้วรีโหลด ว่า28นะ กระสุน9 มม.มี28เจอแล้วเจอแล้วเจอเหยื่อแล้ว โอ้ยมีตัวนั่นด้วย ที่มันถือนั่นน่ะหางเรือ ยิงขู่ก่อน เฮ้ยอย่ามิวกูอย่ามิวกู เฮ้ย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  <laughs> เชี่ยมีขนนกด้วย ไอ้เหี้ยเหมือนผมยิงใส่นั่นน่ะ เหมือนมันเป็นหางเรือใบพัดเรือระเบิดเลยไอ้เวน เด็กๆอย่าเล่นวัตถุระเบิดนะ จะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เฮ้ยเหี้ยตกใจ สองนัดนะ นี่ลอยได้2 นัด3นี้จะดูว่ามัน ลูกโม่มันมีกี่นัดยิงไป3แล้วนะ 4 นัด ไปไหนอะ5 นัด 6 นัด 6 นัด reload นะ 6 นัด reload 6 นัด reload กระสุนน่ะ ใช้กระสุน9 มม. ใช้กระสุน9 มม.แต่แรงกว่าปืนพก ช่างมันเถอะ กระสุน9 มม.อะไรวะคนป่าหมดแล้วเหรอ นู่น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 เจออีกคนนึงแล้ว ตายไหม ตายว่ะทีเดียวตายอย่างแรงอ่ะ ชี้คนป่าอ้าปาก เชี่ย ผู้หญิงว่ะไม่ใส่เสื้อ ทำไมไม่ใส่เสื้อ คนป่าไม่ใส่เสื้อ เหมือนแก๊งนี้จะเป็นแก๊งผู้หญิงเลยวะ นี่ก็ผู้หญิงเหมือนกันวะ ผู้หญิง อีกตัวนึงผู้หญิงป่ะไม่รู้ ศพหายไปแล้ววะ เหมือนจะเป็นแก๊งผู้หญิงเมื่อกี้ ที่ผมยิงไป ผู้หญิงหมดเลย เอ้าไอตัวยักษ์หายไปแล้ว